สวัสดีครับ JIB ไอ ที ร้อย วินาที เริ่ม วันนี้ผมหยิบยกเคสมา หนึ่ง ตัวครับ ซึ่งดีไซน์เนี่ยมาพร้อมกับกระจก tempered glass ถึง สี่ แผ่นด้วยกัน นั่นก็คือ Great Wall หกศูนย์หนึ่ง ครับ ผมเริ่มที่เรื่องของการดีไซน์ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้จุดเด่นของเขาคือเรื่องของ Tempered Glass มี สี่ แผ่นอย่างที่บอกเลย ครบทุกด้าน ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหน้ารวมไปถึงด้านบนนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ตัวนี้เนี่ยวิธีการถอดกระจกนะครับ ไม่เหมือนตัวอื่นๆครับ เป็นแบบสไลด์ออกมาแบบนี้ฮะ นี่ง่ายมากครับ นอกเหนือจากเรื่องของกระจกนะครับ จะสังเกตได้ว่าขอบของกระจกหรือด้านหน้านะครับ ก็จะมีแถบไฟ อาร์ จี บี นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นไฟ อาร์ จี บี มาทั้งเครื่องเลยนะครับ ก็ผสมผสานกับกระจกทั้ง สี่ ด้านเนี่ยก็จะทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะฮะ ด้านในนะครับ เรื่องการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เมนบอร์ดรองรับตั้งแต่ E-ATX นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไซส์อื่นได้หมดเลย เอ ที เอ็กซ์ Micro Mini รองรับหมดเลย ด้านหน้ามีพัดลม ยี่สิบ เซนพร้อมด้วย อาร์ จี บี เนี่ยสองตัวนะครับ ย้ำครับ ยี่สิบ เซนสองตัวนะฮะ ส่วนด้านในนะครับ ถ้าคุณจะติดตั้งพวกพัดลมที่เป็น สิบสอง หรือ สิบสี่ เซนเนี่ย สิบสอง ได้ สาม ตัว สิบสี่ ได้ สอง ตัวนะครับ ส่วนด้านบนฮะ ด้านบนเนี่ย สิบสอง เซนได้ สอง ตัว สิบสี่ เซนก็ได้ สอง ตัว รวมไปถึงหม้อน้ำ radiator ด้วยครับ จุดสำหรับติดตั้งฮาร์ดดิสก์นะครับ หรือ เอส เอส ดี นะฮะ ด้านหน้าเนี่ยได้ สอง จุดนะครับ ด้านหลังได้อีก หนึ่ง จุดนะครับ รวมไปถึง rack ฮาร์ดดิสก์เนี่ยได้ทั้ง สองจุดห้า และก็ สามจุดห้า ได้อีก สอง จุด รวมกันเป็น ห้า จุดนะครับ ด้านบนครับ พวก ไอ โอ port ต่างๆนะครับ ปุ่ม power switch reset switch ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง พอร์ตนะครับ audio port สามจุดศูนย์ อีก หนึ่ง พอร์ตนะครับ ใช้งานง่ายๆอยู่ด้านบนนะครับ ใครที่สนใจครับ คุณสามารถสั่งประกอบได้ที่หน้า JIB ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ รวมไปถึง JIB ออนไลน์ครับ